ข้าวเหนียวดำอาซิตะ ผสมกับข้าวเหนียวขาว นึ่งเสร็จเอามาผึ่งไว้ให้แห้งก่อนครับ เสร็จแล้วหาภาชนะมาใส่ครับ เพื่อเราจะเอาไปล้างน้ำครับ ล้างน้ำให้เมือกข้าวออกให้หมดครับ หาภาชนะเป็นถังใหญ่ๆนะครับ ใส่น้ำเนี่ยเราก็จะใส่น้ำไปในนี้แล้วก็เขย่าเพื่อให้เมือกเขาออกนะครับ ล้างจนรู้สึกเมือกนี่เหนียวออกหมดแล้วครับ เราก็ออกมาผึ่งไว้ให้พอมันหมาดอีกทีหนึ่งครับ หลังจากเราล้างน้ำทำความสะอาดให้เมือกออกให้เยอะมากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้ว เสร็จก็เอามาผึ่งไว้ครับ เมื่อเราผึ่งมันหมาดเสร็จแล้วก็ แป้งที่เราตีไว้ครับ แป้งที่เราตีไว้ เอามาโรยโรยให้ทั่วครับ แล้วก็ขยำให้มันเข้ากันครับให้แป้งมันเข้า